มาแรงมากๆตอนนี้นะครับ ซึ่งมากับคอนเซปต์ The Perfect Fit นั่นเองนะครับผมก็สวยงามนะครับสำหรับเจลลี่เค้กนี้นะครับ เดี๋ยวรบกวนพี่สื่อมวลชนถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกันได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทน นับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับผมเพื่อเป็นการ celebrate การเฉลิมฉลองอย่างเป็นทางการของ One Surgery and Aesthetic Clinic นั่นเองครับ เดี๋ยวให้พี่สื่อมวลชนเก็บภาพสักเล็กน้อยก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมฝากทุกท่านเลยนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับบอกต่อสำหรับ One Surgery and Aesthetic Clinic อีกไม่กี่อึดใจจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมพร้อมกับผู้บริหารของเราทั้ง ห้า ท่านนะครับ วันนี้มีทั้งรอยยิ้มนะครับผมแล้วก็ความสุขนะครับ ที่ทุกท่านนะครับผมก้าวไปสู่อีกหนึ่งความสำเร็จนะครับ แล้วก็ด้วยความมั่นใจของทั้งห้าท่านนะครับ ผมเชื่อว่าจะส่งต่อความมั่นใจให้กับลูกค้าให้กับคนไข้ทุกคนที่มาใช้บริการที่นี่ครับ
เรียบร้อยไหมคะ โอเคค่ะพร้อมค่ะ เดี๋ยวรอพระรามค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ผู้บริหารของเราทั้งห้าท่านพร้อมแล้วนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Cheers! Congratulations to One Surgery and Aesthetic Clinic. People, be confident and be your number one. Officially open to all the guests and customers. Thank you so much นะครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับ Big big congratulations เลยนะครับผมสำหรับทีมงานทั้งทีมของเราทั้งห้าท่านนะครับ นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จนะฮะของทีมผู้บริหารของเรานั่นเองครับ โอเคนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งห้าท่านด้วยนะครับ Cheers! Alright นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งห้าท่านถ่ายภาพนะครับผม ด้านหน้านะครับ Modular Jelly ก่อนนะครับผม Modular Jelly Cake สวยงามของเรานะครับ ขอหนึ่งช็อตก่อนนะครับผม ก่อนที่จะหันกลับมาถ่ายที่บนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปลงตรงนี้นะคะพี่ๆถ่ายได้เลยค่ะ
หลังจากนี้นะครับทุกท่านสามารถเยี่ยมชมคลินิกได้นะครับผมสามารถที่จะสอบถามนะครับรายละเอียดคอร์สต่างๆได้นะครับผมในการใช้บริการกับทีมเซลล์ของทาง One Surgery and Aesthetic Clinic เลยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะต้องบอกอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่านี่คือการร่วมมือกันจัดมื้อกินข้าวหนึ่งมื้อนะฮะของคุณหมอตั้มและพี่เบิร์ดนะครับผมและหลังจากนั้นก็มีน้องคุณหมอฟรังและคุณตุลและคุณมิวมาร่วมกันนะครับ เป็นทีมผู้บริหารของเรานั่นเองครับ
พูดถึงธุรกิจในวันนี้ค่ะ
น้องฟังเลย
ก็ชื่อ One Surgery and Aesthetic Clinic ค่ะ ก็จะเป็นคลินิกที่นำนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของคนไข้ค่ะ พวกเราตั้งใจกันมาก ๆ เลยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งหัตถการความงามหรือว่า part ศัลยกรรมนะคะ ที่เรามีเทคโนโลยีร่วมมือกับทางเกาหลีด้วยเกาหลีใต้ค่ะ
ครับ
ทางคีโอซานซึ่งเป็นแบบ Fit Me Center ที่แรกเลยก็ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาปรึกษาแพทย์ แล้วก็ลองใช้เครื่อง ทรี ดี สแกนของเรานะคะ เพื่อดูว่าเฮ้ยผลลัพธ์หลังทำเป็นยังไงค่ะ ก่อนการตัดสินใจผ่าตัด เพราะว่าฟังเชื่อว่าใบหน้าของทุกคนนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนหวงแหน และทุกคนก็อยากจะเห็นผลลัพธ์ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างค่ะ ก็คิดว่าเทคโนโลยีนี้น่าจะมาตอบโจทย์ตรงนี้เป็น pain point ที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆก็เลยอยากหยิบมาใช้กับวันค่ะ
ครับ
เป็นไงฮะกับการพูดคุยกว่าจะรวมตัวกัน ได้เป็นไงยากไหม
ใช้เวลาเป็น
เรื่องนี้ยากมากเลยครับ
ยากมาก
ปีนะเป็นปี
คือเกินปีครับประมาณปีครึ่งครับก็ก็ก็
ใช่ใช่
ปรับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆครับตั้งแต่เริ่มการวางแผนจริงๆแล้วเราจะไม่ตอนตอนแรกเราไม่ได้เปิดที่นี่
อืม
จริงๆเราจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของการทำห้องห้องผ่าตัดให้ได้ตามมาตรฐานของกระทรวงนะครับก็เลยจะมีความจำเป็นต้องย้ายแล้วก็หาพื้นที่ใหม่แล้วก็เข้ามาลงตัวที่นี่ครับซึ่งเป็นที่ที่พวกเราทุกคนคิดว่า ลงตัวมากๆแล้วก็ชอบมากๆครับ
ครับ
อืม
จุดเด่นค่ะของคลินิกเราเลยที่แบบแฟนๆมาแล้วแบบต้องรู้เลยว่าเออนี่แหละมันเลิศที่สุด
คือคืออย่างหนึ่งที่ที่นอกเหนือจากที่น้องฟางพูดมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการให้ทุกๆคน ที่มาใช้บริการได้รับรู้คือ service ของเราเราตั้งใจเต็มที่มากตั้งแต่เดินเข้ามาภายในคลินิกจนทำเสร็จเรียบร้อยการบริการต่างๆเนี่ยเป็น วี ไอ พี Service Level เลยบอกเลยว่าได้รับการดูแลอย่างดีมากๆทีมงานทุกๆคนของเราเนี่ยมีการซ้อมมาเลยนะว่าถ้าคนไข้หรือว่าผู้ใช้บริการทุกๆคนเนี่ยเข้ามาเราจะดูแลเขายังไงเพื่อให้เขามีความสุขแล้วก็ตอบโจทย์ในปัจเจกบุคคลของแต่ละคนได้มากที่สุด
เสิร์ฟ
อ๋อ นึกว่าจะตอบว่าจุดเด่นคือมิว
ผมก็จะมายืนเดินเดินยิ้มยิ้มอยู่แถวเนี้ยแหละแวะเวียนกันมาได้เลย
<laughs> จุดเด่นคือผมครับ
อย่างอย่างแต่ละคนจะต้องศึกษาในแต่ละเรื่องนาน มากแค่ไหน
นานมากประมาณยี่สิบปีได้
จริงๆจริงๆพูดถึงเรื่องความถนัดของพวกเราทั้งห้าคนเนาะจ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 ะแตกต่างกัน
ครับ
อืม
แล้วก็เราก็ดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมาใช้ as a teamwork อะครับ มันก็เลยออกมาได้แบบที่เราเห็นวันนี้แล้วก็พวกเราก็ภาคภูมิใจมากๆจริงๆ
ใช
ครับไม่ว่าจะเป็น่ด้านการแพทย์ด้านการดีไซน์ เรื่องของ communication สื่อสารมวลชนอะไรพวกเนี้ยเราเราช่วยกันแล้วก็เราเอ่อ
ทีม
ทุ่มเททุ่มใจเนาะ
ใช่แล้ว
จริงๆทำทำกันหนักจริง
แล้วก็จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้กันต่อเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีต่างๆ มันก็มีทุกวันเลย พวกเราก็ต้องแบบคุยกันอัปเดตกันทุกวันเลยค่ะ
ใช่
ว่าแบบมีอะไรน่าสนใจอันนี้นะ ปรับเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ
มีแบ่งหน้าที่การทำงานยังไงบ้างคะแต่ละคนอ่ะเป็นเชฟเป็นเออ
อ่า
อ๋อ
ม
ก็เนี่ย
ี
หลัก
นี่ไม่ได้เป็นเชฟ
แล้วบทเป็นเชฟประจำคลินิก ไม่ใช่จริงๆก็ก็หน้าที่หลักคือผมอาจจะดูเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการปฏิบัติงานเนาะเรื่องความรู้ทางการแพทย์แล้วก็เอ่อ service พยาบาลอะไรต่างๆผมก็จะเป็นคนควบคุมดูแลทั้งหมดแล้วก็วันนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังนั่งอ่านวิจัยตลอดว่าแบบเอ้ยตอนนี้มันมีอะไรออกมาใหม่บ้างเพื่อที่จะได้รู้ว่าเอ้ยนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆในต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ดูว่ามันได้ผลจริงไหมตอบโจทย์กับคนเอเชียหรือคนไทยไหมแล้วก็พอเราเล็งเห็นแล้วว่าอันเนี้ยดีกับคนไทยมากๆเนี่ยเราก็บินไปดูจริงก่อนอย่างที่อย่างเคียวซานเนี่ยก็คุยกับฟางว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจแล้วก็แต่เขาให้มั่นใจเราต้องบินไปดูเพราะฉะนั้นเราก็บินไปดูทุกครั้งอย่างที่เกาหลีใต้แล้วก็บินไปดูด้วยตัวเองเลยว่าเขาปริ้นยังไงเขาซีลถุงยังไงนวัตกรรมเขาเป็นยังไงพอเรามั่นใจว่ามันดีจริงๆแล้วเนี่ยเราค่อยนำเข้ามาที่คลินิกของเราเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของผลลัพธ์ที่ออกมากับคนที่มาใช้บริการทุกคน
เขาถามว่าทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่อะไรตอบซะยาวเออ
เอออันนี้
ๆเออ
แล้วอธิบายจะได้เข้าใจ
อันนี้เราเราได้คำตอบใช่ไหม
เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาเจอถูก
แล้วพวกเราเราทำอะไร
เราทำอะไร
ครับ
ทำอะไร อย่างของฟังก็จริงๆดูภาพรวมการตลาด
ครับ
แต่ว่าจริงๆก็มีคำแนะนำจากพี่ๆหลายๆท่าน เพราะจริงๆอันนี้ก็ใหม่มากกับการทำธุรกิจสำหรับฟัง ค่ะ
ครับ ของผมเป็นคนชอบใช้เงินครับ ก็ของผมหลักๆก็เรื่องการสื่อสารนะครับผมเรื่อง branding เรื่องการที่เราจะนำเสนอยังไง เพื่อให้กลุ่มลูกค้าของเราที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยได้รับ vision อย่างที่เราต้องการมากที่สุด อย่างการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นอันหนึ่งหน้าที่สำคัญของผมเหมือนกัน ที่เราต้องการให้ทุกๆคนที่เข้ามาเนี่ยได้บรรยากาศที่ดี ได้ความน่าเชื่อถือ ได้ความ smooth ที่มันเกิดขึ้นตลอดการทำงานนี้ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะ happy กลับไปครับผม
ครับของตูนก็จะเป็นส่วน customer experience ครับก็คือเหมือนรับผิดชอบตัว อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะตัว hardscape ทั้งหมด แล้วก็อันนี้ทำงานร่วมกับพี่เบิร์ดด้วยตั้งแต่ขั้นตอนการดู regulation อาคารเรื่องการก่อสร้างรวมถึงการแบบตกแต่งรวมบรรยากาศทุกอย่าง แล้วก็จริงๆเอ่อมันมันรวมไปถึง service ที่พี่มิวพูดว่าเราต้องการยกระดับคลินิกเนี่ยให้มันพรีเมียมดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ของลูกค้าที่เขาเข้ามาเนี่ยเราจะต้องทำให้ touch เนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็สบายใจแล้วก็เข้ามาเรารู้สึกว่าเออเราสามารถกลับมาที่นี่ได้ในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คือแค่คือแค่รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเวลาเวลาเหมือนเวลาตุลอะเวลาสัมภาษณ์อะเหมือนเขาจะชอบแต่งคำขึ้นมาใหม่แล้วดูเซอร์ไพรส์ดีเซอร์ไพรส์ดีแล้วมัน
แล้วทุกคนก็จะมองหน้ากันเฮ้ยคำใหญ่อะ
เออจะมาธรรมดาไม่ได้
แบบแบบเมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีคำว่า
ก็เอ้า
sanctuary มาจากไหนไม่เคยคุยไม่เคยคุยคำนี้กันมาก่อนเลย
sanctuary อยู่ดี ไม่ใช่
ที่อ่ะ เป็นเป็นกวีเป็นกวี
เออเป็น something in my mind
เป็นเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์
เออเป็นเซอร์ไพรส์ครับ
มีอะไรแนะนำแบบหลายๆคนที่แบบอยากมาทำอยากมาเสริมความเสริมความงามแต่ว่าเอ้ยไม่กล้าตัดสินใจ
พี่เบิร์ดเลยพี่เบิร์ด
พี่เหรอ
คือเรารู้สึกว่า
อืม
อ้าว
อ่ะ เออขอพูดก่อนตะกี้มันแวบเข้ามารู้สึกว่า
อ่ามันน่าจะมีคำอะไรสักคำหนึ่งที่เข้ามากับตุล
มันแวบเข้ามาเออรู้สึกว่าคำว่าแบบอ่า self esteem นะครับ ความภูมิใจในตนเองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า
อันนี้อันนี้ซ้อมมาจากที่บ้านผมเห็น
เออ
อันนี้นั่งเปิด ChatGPT อยู่
เทรนด์เอ่อ
ครับ
wellness beauty หรือ anti aging เนี่ยมันไม่ใช่แค่เทรนด์แล้ว แต่มันทุกวันนี้มันเป็นเหมือน a must ครับ เรามีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าเพื่อและยืนยาวเนี่ย เราต้องการอ่า embrace ความงามความแบบว่าภูมิใจอะไรต่างๆ ให้มัน build อ่า personality ด้วยครับดังนั้นเนี่ยการที่เสริมให้ตัวเองดูดีขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอ่าประสบความสำเร็จมากขึ้น เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็มั่นใจมากขึ้นเวลาเราทำอะไรก็ตามอะไรเงี้ยดังนั้นก็อยากให้คนที่มีไอเดียหรือว่าอยากเปลี่ยนลุคหรือว่าอยากแบบดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นนะครับผม consider หรือว่าพิจารณา One Surgery and Aesthetics ของเราดูครับ
จริงครับ
เออ
ถูกต้องครับ
ไม่ระหว่าง
เห็นด้วยทุกอย่างเลย
ระหว่างที่ฟังเราก็เราคลิปสคริปต์กันไปว่าเราจะเอาคำใหญ่คำไหนมาใช้ดี ก็สำหรับผมอะครับว่าเออเราเรามีเรามีสโลแกนเนาะที่ที่เราคุยกันเอาไว้แล้ว ซึ่งเอ่อจะมีคำว่า be bold ก็คือมีความกล้าครับ กล้าที่จะเดินเข้ามาแล้วก็กล้าที่จะคิดถึงการเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ปีคำว่า be confident ก็คือมีความมั่นใจฮะ และความเชื่อมั่น มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในนวัตกรรมและทีมแพทย์ของเรา แล้วทุกคนมีความ uniqueness เป็นของตัวเองครับ ก็ be number one version of yourself ครับ
อืม
พอจะสู้ตุนได้ไหมฮะ
<laughs> เย้
ครับ
อืม
ก็
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตรงเลยครับตรงเลยครับ
อ่าฝาก One Surgery and Aesthetics นะครับ One คลินิกเวชกรรมไว้ด้วยนะครับ ก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยตรงพระรามสี่นะครับผม เราเป็นอาคารที่อ่าบอกเลยว่าให้อ่า touch ให้ความรู้สึกพรีเมียมเวลาเข้ามาทุกคนคือลูกค้าคนสำคัญของเรานะครับผม แล้วก็ทีมแพทย์ที่ partner ของเราเนี่ยได้เฟ้นหามาเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดจบด้านเฉพาะทางนะครับผม แล้วก็เรามีหัตถการครบวงจรรวมถึงห้องศัลยกรรมที่เห็นแล้วแบบนี่คือพรีเมียมนี่คืออ่า ประสบการณ์ที่สั่งสมมาครับผมอยากให้ทุกคน
ครับแล้ว แล้วก็ขนมอร่อยด้วยครับ
เออ
เออได้
อ่ะฟัง
อ๋อแล้วก็ คือจริงๆความตั้งใจของเราอะค่ะก็คืออยากให้ทุกคน happy ที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าได้รับอะไรที่คุ้มค่ามากกว่าสิ่งที่ตัวเองจ่ายไปค่ะเพราะพวกเราอย่างที่พี่มิพี่ตุลพูดว่าโอเคทุก touch point คือเราคิดมาอย่างดี
ครับ
แต่ว่าเราพูดกันตลอดว่าราคาคืออยากให้สมเหตุสมผลและคนเข้าถึงได้ค่ะก็อยากให้เปิดใจมาวันค่ะมาคุยกับคุณหมอก่อนก็ได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ